You are listening to Mahidol Channel Podcast. Listen for a better life. ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า และนี่คือรายการ podcast ของช่อง Mahidol Channel โดยมหาวิทยาลัยมหิดล
วันนี้คุณกินอะไร อาหารที่คุณกินจะส่งผลดีส่งผลเสียกับสุขภาพของคุณอย่างไร วันนี้หมอจะชวนทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับรูปแบบของการกินอาหารที่ปลอดภัยกับสุขภาพของเรา กับรายการ Food Choice กินดีสุขภาพดีเลือกได้กับหมอเอ๋ แพทย์หญิงดรุณีวรรณ วโรดมวิจิตร คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของเทรนด์อาหารควบคุมน้ำหนักค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันก่อนว่าหลักการที่ถูกต้องสำหรับการควบคุมน้ำหนักคืออะไร แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าไปสู่อาหารที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เราอาจจะเคยได้ยินมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไม่กินข้าวเย็นนะคะ raw food no carb นะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการกินเนื้ออย่างเดียว การล้วงคอนะคะ สารพัดอย่างที่เราเจอในอินเทอร์เน็ต สำหรับห้าเรื่องที่เราจะคุยกันจะเป็นเรื่องที่อาจจะมีคนพูดถึงกันบ่อยๆ แล้วมาดูกันว่ามีข้อดีข้อเสีย หรือมีข้อมูลยังไงว่ามันจะได้ประโยชน์หรือเปล่า ห้าอันที่เราจะคุยกันก็จะมีตั้งแต่ intermittent fasting นะคะ หรือบางคนจะเรียกว่า ไอ เอฟ มีบางคนเรียก อี เอฟ ด้วยซ้ำไป อันที่สองก็จะเป็น ketogenic diet หรือว่าอาหารคีโต อันที่สามจะเป็น blood type diet กินอาหารตามหมู่เลือดนะคะ อันที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของ vegetarian หรืออาหารมังสวิรัติ แล้วก็สุดท้ายที่เราจะคุยกันก็คือ Mediterranean diet ค่ะ ในแง่ของหลักการในการควบคุมน้ำหนักนะคะ อันนี้ทุกคนทราบก็จะชอบบอกว่าให้กินน้อยๆ ให้ออกกำลังกายเยอะๆ โดยทั่วไปอย่างนี้ค่ะ เวลาที่เราจะอ้วนขึ้น อันนี้เราเราพูดถึงอ้วนกันเนาะ เวลาที่อ้วนเนี่ยเราจะพูดถึงไขมัน เวลาที่น้ำหนักเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย ถ้าเราบวมขึ้นอันเนี้ยน้ำหนักก็จะขึ้นเร็วเหมือนกัน แต่วันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องอ้วนนะคะ การออกกำลังกายก็คือเป็นการเพิ่มการเผาผลาญ ในขณะเดียวกันถ้าเราลดอาหารที่เข้าไปด้วยก็คือหมายความว่าลดปริมาณอาหารที่จะเข้าไปเมื่ออาหารที่มันลดลง ร่างกายมีการเผาผลาญเพิ่มขึ้น เขาก็จะเอาของที่มีสะสมอยู่ ซึ่งก็คือไขมันนั่นเองเอาไปใช้ แล้วเราก็จะผอมลง การลดน้ำหนักที่เหมาะสมนะคะ ควรจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง กิโลต่อสัปดาห์ แต่ว่าหลายๆรายก็อยากจะแบบลดน้ำหนักอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นงานรับปริญญา จะไปงานแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีอาหารสูตรสารพัดอย่างเลยในอินเทอร์เน็ต เราจะเรียกกลุ่มนี้รวมๆว่าเป็นกลุ่มที่เป็น fast diet หรือเป็นอาหารตามแฟชั่น อันนี้อยากจะลดระยะเวลาสั้นๆ เช่น อุ๊ย อีกไม่กี่วัน อีกไม่กี่เดือน ฉันจะลดน้ำหนักละ เราก็จะได้ยินตั้งแต่อดไม่กินอะไรเลย อ่า ไม่กินมื้อเย็น ไม่กินแป้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเคลมว่าสามารถที่จะลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารที่เราได้ยินบ่อยๆเนี่ย มันมีข้อดีข้อเสียยังไง มันทำได้หรือเปล่านะคะ เรามาเริ่มกันที่อันแรกนะคะ ก็คือเรื่องของ intermittent fasting หรือว่าคนจะเรียกว่าเป็น ไอ เอฟ นะคะ ไอ เอฟ หรือ intermittent fasting เนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าให้อดเป็นช่วงๆ เป็นพักๆ มันมีอยู่สองกลุ่มนะคะ เราแยกเป็นสองอัน อันแรกหมายความว่าเราอดเป็นพักๆเนี่ยเราอดทุกวัน เพราะฉะนั้นในทุกๆวันเนี่ยจะมีการกำหนดระยะเวลาว่าเราจะกินได้กี่ชั่วโมง และเราจะอดได้กี่ชั่วโมง สูตรที่เราได้ยินบ่อยๆก็คือ สิบหกแปด เวลาที่เขาจะให้กินเนี่ยเขาจะให้กินแค่ แปด ชั่วโมง อย่าผิดนะคะ เดี๋ยวบางคนบอกว่าไปกิน สิบหก ชั่วโมง อันนี้ก็จะไม่ผอมเนอะ อ่ะ นอกจาก สิบหกแปด บางคนก็จะแบบพอเริ่มต้นทำ สิบหกแปด แล้วเนี่ยเก่งขึ้นก็อาจจะเพิ่มเวลาขึ้นไป อาจจะเหลือ ยี่สิบสี่ ระยะเวลาการกินก็จะสั้นลง ทีนี้โดยหลักการก่อน อันนี้คือกินทุกวันแล้วก็อดทุกวัน แบบที่สองก็คือจะเป็นกลุ่มที่ในอาทิตย์หนึ่งเราจะมีวันที่กินกับวันที่ไม่กิน เขาก็จะเจอบ่อยๆก็จะเขียนว่าเป็น ห้าสอง ห้าสอง คืออะไร หมายความว่าเรากินเนี่ยห้าวัน อีกสองวันคือวันที่เราอด แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือเขาจะเรียกว่าเป็น alternate day fasting ก็คือวันนี้กินพรุ่งนี้อด วันนี้กินพรุ่งนี้อดสลับกันไปนะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามหลักการที่จะทำให้เรากินน้อยๆ หรือลดระยะเวลาการกินเนี่ยมันจะทำให้ในแต่ละวันหรือในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเรากินน้อยลง คุณหมอยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเรากินอาหารสามมื้อ ถ้าเราเหลือเวลากินแค่แปดชั่วโมง มันก็เหมือนกับเรากินได้แค่สองมื้อ มันเท่ากับว่าเราหายไปแล้วหนึ่งมื้อถูกไหมคะ อันนี้คือหลักการของการที่จะให้คุมอาหาร ลดลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง อันที่สองสมมุติเรามีเจ็ดวัน เรากินได้แค่ห้าวัน แต่เราหายไปแล้วสองวัน สองวันในเจ็ดวันมันก็คือการลดอาหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง จริงๆมันเป็นแค่กฎกติกามารยาทเพื่อให้เราเนี่ยคุมอาหารได้โดยการใช้เวลาเป็นตัวตั้ง การทำ ไอ เอฟ ไม่เคยบอกว่าจะต้องกินอาหารแบบไหน ไอ เอฟ ไม่เคยบอกว่าจะต้องกินอาหารข้าวต่ำ เอ่อ ไม่มีข้าวไขมันต่ำไม่มีเลย ไอ เอฟ กำหนดแค่ระยะเวลา แล้วการกำหนดระยะเวลาก็ทำให้ระยะเวลาของการกินน้อยลง เราก็จะกินน้อยลงโดยปริยายสิ่งที่เป็นกับดักสำคัญสำหรับ ไอ เอฟ ก็คือว่าทุกคนจะชอบบอกว่าระยะเวลาที่กินเนี่ย เช่นให้กิน แปด ชั่วโมง กินอะไรก็ได้ ฉันไปกินบุฟเฟ่ต์มัน สาม ชั่วโมง กินเท่าไหร่ก็ได้ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ คนที่จะทำ ไอ เอฟ เนี่ย สิ่งที่เขาบอกเนี่ย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะเขียนว่ากินได้ตามที่ต้องการ หรือว่ากินได้เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าคุณไม่ต้องไปหลีกเลี่ยง ไม่ต้องไปลดอะไรในช่วงเวลาที่กิน ก็คือกินเท่าเดิม แต่ไม่ใช่ว่ากินอย่างไม่ยับยั้งชั่งใจ ไม่ใช่ว่ากินแบบไม่มีลิมิต อันนี้ก็จะไม่ผอมนะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่จะทำให้มีปัญหาสำหรับการทำ ไอ เอฟ งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าเวลาคนที่เขาอยากจะเริ่มทำ ไอ เอฟ เนี่ยเขาทำกันยังไง วันนี้จะยกตัวอย่างหรือแสดงให้ดูแค่สองแบบ ก็คืออันที่เราเรียกว่า สิบหกแปด กับ ห้าสอง ซึ่งจะเป็นตัวอย่างของการอดทุกวันกับอดแค่บางวันในแต่ละสัปดาห์เริ่มจาก สิบหกแปด ก่อน เขาจะให้เรากินเนี่ย แปด ชั่วโมงนะคะ จริงๆ สิบหกแปด เนี่ยจะไม่มีใครกำหนดว่าเราจะงดมื้อไหน รู้แค่ว่าคุณเริ่มกินเมื่อไหร่ก็ตาม คุณนับเวลากินของคุณไปอีก แปด ชั่วโมง แล้วคุณก็หยุดกิน ยกตัวอย่างเช่นตื่นมา หกโมงเช้า กินข้าวตอน เจ็ดโมง เราจะสามารถกินอาหารไปได้จนถึงมื้อสุดท้ายตอนบ่ายสามโมง หลังบ่ายสามจะไม่มีมื้ออาหารแล้ว ถามว่าอ้าวไม่กินอะไรเลยเหรอ ได้ค่ะ แต่จะต้องเป็นของที่ไม่มีแคลอรี่ดื่มน้ำได้นะคะ หรือบางคนเนี่ยจะใช้เป็นชากาแฟก็ได้ แต่ว่าจะต้องเป็นชากาแฟที่ไม่เติมน้ำตาล อันนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือวิธีการเริ่มต้น ต้องบอกว่าอันเนี้ยเบสิกสุดละ สำหรับคนที่จะเริ่มทำ ไอ เอฟ ก็คือให้กินแบบนี้ บางคนบอกว่าฉันตื่นสายล่ะ เขาจะเริ่มกินเที่ยงค่ะ เริ่มกินเที่ยงมื้อแรก แล้วก็ยาวไปจนถึงทั้งสองทุ่ม หลังสองทุ่มก็จะไม่กิน แล้วก็ยาวไปจนกระทั่งมื้อเช้าก็อด แล้วก็มาเริ่มกินใหม่ที่มื้อเที่ยง อันนี้คือการทำ สิบหกแปดถ้าเกิดโหดร้ายกว่านั้น ระยะเวลาของการกินจะสั้นลง ก็จะเหลือแค่จาก แปด ชั่วโมง จะเหลือ สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง แล้วแต่นะคะ อันที่สองค่ะ จะเรียกว่าเป็น ห้าสอง ห้าสอง คือในแต่ละวันของอาทิตย์เนี่ย เขาจะให้เลือก ไม่จำเป็นต้องติดกันวันไหนก็ได้ วันนี้นึกอยากจะอด อดเลยค่ะ แล้วก็นับไปในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยให้เลือกอด สอง วัน สมัยก่อนเนี่ย อดคือไม่กินเลย ไม่กินเลยในที่นี้คือศูนย์ แต่บอกว่ามันโหดร้ายไปตอนหลังเนี่ยมีคนทำวิจัยแล้วบอกว่าต่อให้เรากินเนี่ย แต่ถ้ากินไม่เกินประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแคลอรี่ทั้งหมด หรือประมาณสัก สี่ร้อย หรือ หกร้อย แคลอรี่เนี่ย ก็ยังถือว่ายังเป็นอดอยู่ ดังนั้นเขาจะบอกว่าวันที่อดเขาอนุญาตให้กินประมาณ สี่ร้อย ไม่เกิน หกร้อย แคลอรี่ สี่ร้อย ไม่เกิน หกร้อย แคลอรี่ ไม่ได้หมายความว่าจะกินทั้งวันนะ ตั้งแต่เช้าไม่เกินเที่ยง อันนี้คือ สี่ร้อย ถึง หกร้อย แคลอรี่ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นของที่ไม่มีแคลอรี่แล้วดื่มน้ำได้ อาทิตย์หนึ่งทำสองครั้ง อันนี้คือหลักการของการทำ ไอ เอฟ ค่ะ ทีนี้ถามว่าข้อควรระวังในกรณีของ ไอ เอฟ อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะคะ เวลาที่อดก็คือจะมีช่วงเวลาหนึ่ง เวลาที่กินห้ามกินมากจนเกินไป ถ้าเรากินแบบไม่บรรยะบรรยัง กินอย่างไม่ยับยั้งชั่งใจ อันนี้สิ่งที่จะตามมาก็คือจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยมีปัญหานะคะ ก็คือน้ำหนักไม่ลด อันที่สองค่ะ ไอ เอฟ มันกำหนดแค่วิธีการบอกว่าให้กินกี่ชั่วโมง ไม่ให้กินกี่ชั่วโมง เขาไม่เคยบอกว่าอาหารเป็นยังไง ดังนั้นเนี่ยคนที่จะเลือกทำ ไอ เอฟ ควรจะเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมด้วย เราเหลืออาหารนี่กินแค่สองมื้อ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้ครบทั้งห้าหมู่ ถ้าเรายังเลือกไม่ครบอีก โอกาสที่จะเกิดการขาดสารอาหารจะตามมานะคะ อันที่สาม การทำ ไอ เอฟ ให้ประสบความสำเร็จ ถ้าเรากินแต่น้ำหวาน เรากินแต่ของที่ไม่อยู่ท้อง โปรตีนต่ำ สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะเกิดความทรมานมาก คนไข้จะมีปัญหาเรื่องของปวดท้อง หงุดหงิด นอนไม่หลับ อันเนี้ยจะเกิดได้บ่อยพอสมควร ที่สำคัญค่ะ ต้องระวังในคนไข้ที่เป็นเบาหวาน ถ้าเป็นเบาหวานแล้วต้องกินยามื้อเย็น โดยเฉพาะยาที่เป็นยาก่อนอาหารหรือฉีดอินซูลิน อันนี้ควรจะต้องลดยาหรือหยุดฉีดยาหรือไม่งั้นต้องคุยกับแพทย์ที่ดูแลนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะเกิดน้ำตาลต่ำได้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญสำหรับคนไข้ที่จะทำ ไอ เอฟ ถ้าเลือกอาหารไม่เหมาะสม เลือกอาหารไม่ถูกต้อง อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับสารอาหารเพิ่มเติมหรือวิตามินเพิ่มเติม คำถามว่า ไอ เอฟ เนี่ยมันเหมาะกับแต่ละคนหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ ไอ เอฟ คือแค่วิธีการหนึ่งที่จะนำไปสู่เรื่องของการลดน้ำหนัก มันมีคนทำวิจัยบอกว่าถ้าเราเดิมเรากินเยอะอยู่ แล้วเราไปทำ ไอ เอฟ เนี่ยน้ำหนักลดไหม ตอบว่าลด แต่ถ้าสมมุติว่าคนคนหนึ่งเนี่ยลดปริมาณอาหารลง เช่นเราบอกว่าให้กินน้อยลงทุกๆมื้อ แต่กินได้สามมื้อเลย เทียบกับการกิน ไอ เอฟ จริงๆแล้วน้ำหนักลดเท่าๆกัน เพราะฉะนั้น ไอ เอฟ เนี่ยหลักการคือการลดปริมาณอาหาร เราคิดไม่ออกหรอกค่ะว่าจะให้ลดอาหารเท่าไหร่ แต่บอกว่าให้เรากินแค่สองมื้อในวันหนึ่ง เราบอกเราทำได้ ถ้าคนที่ทำอย่างนั้นได้ และชอบที่จะทำอย่างนั้น สามารถที่จะทำ ไอ เอฟ ได้ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่ไหวอะ ฉันปวดท้อง ฉันเครียด ฉันนอนดึก ฉันอดอาหารแล้วฉันมีปัญหา อันนี้ไม่ใช่ทางของคุณแล้วค่ะ คุณพยายามไปหาอย่างอื่นค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะคุมอาหารทุกๆมื้อนะคะ ให้ปริมาณน้อยลง เราก็จะสามารถลดน้ำหนักได้พอๆกับ ไอ เอฟ นะคะ ซึ่งอาจจะมีความสุขมากกว่า เพราะว่าเราไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องเครียดว่าตายแล้วถึงเวลาแล้วฉันกินไม่ได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้น งั้นลองดูนะคะว่าวิธีการนี้เนี่ยมันเหมาะกับชีวิตของคุณหรือเปล่านะคะ อันที่สองนะคะที่เราจะคุยกันก็คือคีโตอันนี้ดังมาก ทุกคนจะได้ยินบ่อยมาก แล้วมันเป็นทางเลือกสำหรับคนที่อยากจะลดน้ำหนักเร็วๆ เพราะเวลาที่คนพูดกันจะบอกว่า โอ้โหเนี่ยลดได้ทีละห้าโลสิบโลอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าผิดไหม หรือว่าถูกไหม อ่า ให้เข้าใจก่อนว่าคีโตคืออะไร หลักการของการที่จะทำคีโตก็คือไปหลอกร่างกายว่าตอนนี้เรากำลังอดอาหาร เราร่างกายเราเนี่ยจะรู้สึกว่ามีอาหารเข้าไปก็ต่อเมื่อน้ำตาลในเลือดมันสูงขึ้น แล้วไปกระตุ้นฮอร์โมนที่ชื่อว่าอินซูลิน ทีนี้พอเวลาที่เราไม่กินพวกคาร์โบไฮเดรตนะคะ น้ำตาลในเลือดก็จะตก ร่างกายก็จะไม่มีการกระตุ้นอินซูลิน หลังจากนั้นเป็นไงคะ ร่างกายก็จะไปสลายไขมันสิคะ เพราะว่าเขาต้องการพลังงาน ร่างกายไม่แคร์นะคะว่าพลังงานที่จะเข้ามาเนี่ย คือ คืออย่างสมมุติว่าร่างกายใช้ชีวิตอยู่ได้ต้องใช้พลังงาน เขาไม่เคยสนใจว่าพลังงานอันเนี้ยเราจะได้มาจากรูปแบบไหน ทีนี้พออาหารที่มาเป็นคาร์โบไฮเดรตหรือเป็นน้ำตาลไม่มี ร่างกายก็จะต้องเริ่มไปสลายไขมันเพื่อจะให้มาเป็นพลังงาน ดังนั้นต่อให้เรากินเข้าไปแต่ถ้าคาร์โบไฮเดรตต่ำ ร่างกายก็ยังคงสลายไขมันอยู่ อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนบอกว่ากินได้ แต่ผอมลง ใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะแฮปปี้ ทีนี้ถามว่าน้ำหนักลงเร็วไหม ต้องตอบว่าลงเร็วค่ะ โดยเฉพาะในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ลงเร็วกว่าวิธีอื่น แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับมากินแป้ง น้ำหนักมันก็จะขึ้นเร็วเหมือนกัน ทีนี้ที่เจอบ่อยๆว่าเป็นความผิดเนี่ยก็คือทุกคนจะบอกว่าไม่กินแป้งไม่กินข้าวเนาะ แล้วบางคนก็บอกว่าพยายามทำคีโตแล้วแต่น้ำหนักไม่ลด ไม่กินแป้งไม่กินข้าวแต่ยังคงกินน้ำหวานยังคงกินผลไม้อยู่ อันนี้ก็ไม่ใช่ เพราะเวลาที่จะทำคีโตคือลดส่วนที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรตทั้งหมด ข้าวแป้งน้ำตาลผักผลไม้ที่มันมาแล้วให้เป็นคาร์โบไฮเดรต เหลืออยู่เท่าไหร่วันหนึ่งยอมรับให้กินได้ไม่เกิน ยี่สิบถึงห้าสิบ กรัม ยี่สิบ กรัมคืออะไร เห็นภาพขนาดกำปั้นเราเนาะ แล้วเป็นผลไม้ขนาดเนี้ย เช่นส้มหรือแอปเปิลก็ตาม เท่ากำปั้นเราหนึ่งลูกอะค่ะ อันนี้มีคาร์โบไฮเดรต สิบห้า กรัม เพราะฉะนั้นวันทั้งวัน ถ้ากินอันนี้ไปสองอันจบแล้วนะ ไม่กินอะไรอีกแล้ว หรือว่าถ้าสมมติว่าเวลาที่เราจะกินขนมปังอะค่ะ ขนมปังแผ่น ขนมปังขาวอะนะคะ แผ่นหนึ่งอะ อันนี้ก็จะประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด กรัม ถ้าเรากินข้าว ข้าวทัพพีหนึ่งหรือว่าประมาณ ห้า ช้อนเนี่ย จริงๆอะมันจะมีคาร์โบไฮเดรตอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด กรัม ตีง่ายๆว่าเรากินข้าวหนึ่งช้อนโต๊ะอะค่ะ อันเนี้ยคาร์โบไฮเดรตแล้ว สาม กรัม เพราะฉะนั้นกินมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว โดยทั่วไปเวลาคนที่จะทำคีโตอะค่ะ เขาจะไม่กินข้าว ไม่กินแป้ง ไม่กินเส้นใดๆทั้งสิ้น รวมทั้งน้ำหวานด้วย คาร์โบไฮเดรตที่ได้ส่วนใหญ่จะได้มาจากผัก แล้วจะกินเนื้อกินได้เต็มที่ กินไขมันกินได้เต็มที่ อันนี้คือสิ่งที่เขากินกัน ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือกลุ่มนี้จะทำให้ได้รับวิตามินและเกลือแร่ไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะต้องมีการเสริมวิตามินเสริมเกลือแร่เสมอ สุดท้ายกลุ่มนี้จะทำให้มีเรื่องของร่างกายแห้งหรือว่าขาดน้ำ ถ้าจะกินคีโตต้องกินน้ำเยอะ แล้วเนื่องจากว่าการที่เขาจะต้องกินไขมันค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่ากินได้ไม่จำกัด กินเนื้อได้ไม่จำกัดอะไรแบบนี้ สิ่งที่เจอก็คือหลายคนเนี่ยไม่รู้แล้วก็กินไป สิ่งที่ตามมาก็คืออาจจะมีคอเลสเตอรอลในเลือดสูง เคยมีคนไข้คนหนึ่งอะค่ะ เป็นคนที่มีความรู้เนาะ เออ แล้วจบ พี เอช ดี อย่างเงี้ย จบปริญญาเอก คนไข้ก็มาหามาปรึกษาเรื่องไขมันในเลือดสูงนะคะ แล้วก็บอกว่าจริงๆก่อนหน้าเนี้ยอ้วนอยากจะลดน้ำหนัก แล้วมาดูว่าเออผลเลือดเนี่ยตรวจสุขภาพประจำปีทำไมรอบนี้มันสูงจังเลย ก็เลยถามว่าเอ๊ะแบบลองทานคีโตอยู่หรือเปล่าคะ คนก็บอกว่าใช่ค่ะ คุณหมอรู้ได้ยังไงคะ คือคอเลสเตอรอลเขาสูงมากอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยการที่คนบางคนแล้วมาเลือกกินอาหารแบบเนี้ย เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของคอเลสเตอรอลที่เป็นกรรมพันธุ์ผิดปกติอยู่แล้ว พอกินเป็นไขมันเยอะๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคอเลสเตอรอลในเลือดมันสูงขึ้น หลายคนอาจจะพูดว่าเออก็กินคีโตเหมือนกันนะ ไม่เห็นคอเลสเตอรอลจะสูงเลย ไม่ได้ทุกรายค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นเราหรืออาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ ดังนั้นบอกว่าถ้าจะกินคีโต ข้อแรกคือควรเช็คคอเลสเตอรอลก่อน และหลังกินว่ามันมีปัญหาหรือเปล่า สอง ถ้าจะกิน ต่อให้เราจะกินไขมันได้เยอะขึ้น เราต้องเลือกค่ะ เลือกไขมันที่ดี ในที่นี้คือหลีกเลี่ยงไขมันที่เราเรียกว่าไขมันทรานส์หรือว่าไขมันอิ่มตัว เลือกไขมันที่มันวางไว้แล้วมันไม่เป็นไขไม่เป็นก้อนที่อุณหภูมิห้อง แล้วเนื้อสัตว์ก็ไม่ควรเลือกเนื้อสัตว์ติดมัน อาจจะใช้เป็นซีฟู้ดหรือว่าใช้เป็นอาหารทะเลเพิ่มขึ้น เลือกโปรตีนในรูปแบบอื่น เช่นโปรตีนที่มาจากพืช อันนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้ปรับรูปแบบของการกินได้ดีขึ้น แล้วก็ต้องเสริมพวกวิตามินและเกลือแร่ให้เหมาะสม เพราะว่ากลุ่มนี้จะขาดวิตามินและเกลือแร่แน่นอนค่ะ สำหรับอันที่สามนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของ blood type diet หรือว่าการกินอาหารตามหมู่เลือดนะคะ อันนี้ก็จะมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมาย แต่จะบอกว่าเป็นกลุ่มหรือว่ารูปแบบของการกินอาหารที่มีข้อมูลงานวิจัยน้อยที่สุด แทบจะไม่เคยเห็นเลย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าคนที่เป็นหมู่เลือด A เนี่ย เขาก็จะเน้นบอกว่าให้กินผักกับผลไม้ แต่ให้เลี่ยงส่วนที่เป็นนมวัวกับข้าวโพดเนาะ พอมาเป็นกลุ่ม B ปั๊บเนี่ย เขาก็จะให้เน้นกินนม กินเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็กินผักแต่ว่าให้เลี่ยงส่วนที่เป็นไก่ข้าวโพดแล้วก็แป้งสาลี พอมาถึงกลุ่ม O ปั๊บเนี่ยบอกว่าให้กินโปรตีนสูง แต่ว่าให้เลี่ยงนม อ่ะก็คือกินโปรตีนอื่นที่ไม่ใช่นม พอมาเป็น เอ บี บอกให้กินเนื้อแกะปลานะคะ กินเรื่องของเต้าหู้ แล้วก็จะบอกว่าให้เลี่ยงถั่วแดง เลี่ยงไก่ แล้วก็แป้งสาลี จริงๆเนี่ยพอมาดูปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่มัน อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ แป้งสาลีเนี่ยให้เลี่ยงใน B กับ O ส่วนที่เป็นนมเนี่ยให้เลี่ยงที่ A กับ O อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเนี่ยต้องบอกว่ารูปแบบของอาหารมันไม่ได้หลากหลาย และถ้าบางคนที่มีปัญหาว่าเช่นแพ้นม ก็อาจจะทำให้ข้อจำกัดในเรื่องของการกินเนี่ยมากขึ้นไปอีก แล้วที่สำคัญคือถามว่าคนบนโลกนี้ค่ะ ตั้งพันล้านคนจะมากินอย่างนี้หมดเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยถามว่ามีข้อมูลไหมว่ามันจะช่วยเรื่องของการลดน้ำหนัก ต้องบอกว่าไม่มีอะค่ะ เพราะว่ามันไม่มีเรื่องของข้อมูลงานวิจัยที่ติดตามดูว่ากลุ่มนี้จะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนัก แต่เป็นอาหารที่มีการเขียนอยู่ในอินเทอร์เน็ตค่อนข้างเยอะ ซึ่งเชื่อว่ากรรมพันธุ์ที่เหมือนกันทำให้ลักษณะของการย่อยการดูดซึมที่แตกต่างกันตามหมู่เลือดค่ะ อีกอันนึงที่เราจะพูดกันวันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของมังสวิรัตินะคะ หลักๆก็คือเขาจะกินเป็นพืชผักเป็นหลักนะคะ แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงส่วนที่มาจากเนื้อสัตว์นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นกลุ่มของคนที่เข้มงวดเลยก็จะเรียกว่าเป็นคนที่กินเจ อันนี้ก็จะไม่มีวัว ไม่มีนม ไม่มีไข่ แต่ถ้ามังสวิรัติบางคนเนี่ยก็อาจจะมีนมมีไข่ได้ด้วยนะคะ ข้อดีพวกนี้เนี่ยก็จะมีอาหารที่มีพืชผักค่อนข้างเยอะ จะได้รับพวกของสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ จะมีคอเลสเตอรอลต่ำนะคะ หรือแทบจะไม่มีคอเลสเตอรอลเลย ไขมันอิ่มตัวก็จะน้อยลง เพราะว่ามันจะแทบไม่มีพวกของเนื้อสัตว์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทีนี้ถามว่าพวกนี้มีข้อดีแล้วเนี่ยจะช่วยเรื่องของการลดโรคหัวใจและหลอดเลือด ช่วยลดเรื่องของคอเลสเตอรอล แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียนิดหน่อยในส่วนที่เขาไม่ได้กินเนื้อสัตว์เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มของธาตุเหล็กหรือว่าพวก บี สิบสอง เนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอ วิธีการแก้ไขในกรณีของ บี สิบสอง เนี่ยก็อาจจะได้มาจากพวกสาหร่ายบ้างนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดยอมที่จะกินเป็นพวกไข่แดงหรือกินนมบ้าง จริงๆตรงนี้ก็จะได้วิตามิน บี สิบสอง แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นกินเจเลยเนี่ยก็อาจจะต้องเสริมวิตามิน บี สิบสอง ในส่วนของธาตุเหล็กเนี่ยจริงๆก็อาจจะต้องเพิ่มพวกของผักสีเขียวที่เป็นผักสีเขียวเข้มๆนะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มของสาหร่าย ซึ่งอันนี้ก็จะมีเรื่องของธาตุเหล็กพอสมควรในกรณีของคนที่ไม่ยอมที่จะกินในส่วนของเนื้อสัตว์เลยนะคะ ไข่แดงก็ยังพอมีธาตุเหล็กอยู่บ้างค่ะสำหรับมังสวิรัตินะคะ สามารถที่จะกินเป็นระยะเวลายาวนานเนี่ยได้ เพราะว่ามีกลุ่มของคนที่กินอยู่เป็นระยะเวลายาวนานได้ แล้วก็เชื่อว่าจะมีผลดีกับเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วย เพียงแต่ว่ามันอาจจะปฏิบัติยากในแง่ของคนทั่วไปนะคะ หลายๆคนก็จะยอมปรับนิดนึงเพื่อจะให้รับประทานเขาเรียกว่าเป็น plant based diet นะคะ plant based diet ตอนนี้ก็ค่อนข้าง popular นิดนึง ก็จะเป็นเหมือนการประยุกต์มังสวิรัติให้คนทั่วไปเนี่ยกินได้มากขึ้น แต่ว่า plant based diet ในที่นี้คือกินจากผักผลไม้เป็นหลัก แล้วก็อาจจะเพิ่มเนื้อสัตว์ โดยเฉพาะอย่างเช่นเป็นพวกของสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยนะคะ สัตว์ปีก หรือว่าอาจจะเป็นพวกของซีฟู้ด มีข้อควรระวังนิดเดียวสำหรับกลุ่มมังสวิรัติ คือหลายคนบอกว่าไม่กินเนื้อสัตว์ไม่กินเนื้อสัตว์ แล้วก็จะไปกินเป็นผักผลไม้ อันนี้โอเคอยู่เนาะ แต่บางรายเนี่ยดื่มเป็นพวกเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลค่อนข้างมาก อันนี้อาจจะไม่ได้ช่วยเป็นผลดีกับสุขภาพ บอกว่าเป็นมังสวิรัติไหม บอกว่าเป็น ไม่มีเนื้อสัตว์ แต่พอมีน้ำตาลเยอะๆ อันนี้ก็อาจจะเป็นอันตรายกับสุขภาพได้เหมือนกันค่ะ อันสุดท้ายนะคะที่จะคุยกันก็คือ Mediterranean Diet Mediterranean Diet เป็นอาหารที่เป็นรูปแบบที่กินกันอยู่ในประเทศรอบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน หลักๆเป็นผักหรือว่าเป็นธัญพืชที่ไม่ขัดสีนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของการกินเนื้อแดงที่ค่อนข้างน้อย หลีกเลี่ยงการกินเนื้อแดงแปรรูปนะคะ แล้วก็จะกินพวกของเนื้อที่มาจากพวกของสัตว์ปีก หรือว่าอาหารทะเลนะคะ น้ำมันที่ใช้จะเป็นกลุ่มของน้ำมันมะกอกนะคะ กินถั่วกินธัญพืชค่อนข้างเยอะ กินพวกของน้ำตาลค่อนข้างน้อย แล้วก็จะมีการดื่มไวน์เป็นประจำนะคะ แต่ไวน์ที่ดื่มเนี่ยให้เป็นปริมาณน้อยๆค่ะ ประมาณหนึ่งดริงก์ต่อวันอะไรแบบนี้ แล้วก็มีกิจกรรมทางกายร่วมด้วย ในรูปแบบของอาหารยกตัวอย่างนะคะ มันจะมีเรื่องของผักค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ หรือว่าเป็นธัญพืชที่ไม่ขัดสี เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติว่ามองในรูปของจานอาจจะเป็นลักษณะของสลัดเนาะ แล้วก็จะเป็นปลาที่จะต้องย่างกริลเผาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ วางเอาไว้แล้วก็ราดด้วยน้ำสลัดก็จะไม่ใช่น้ำสลัดครีม แต่จะเป็นบอลซามิก เป็นน้ำส้ม แล้วก็เป็นพวกของน้ำมันมะกอกโรยเกลือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของอาหารที่เราจะเห็นบ่อยๆในกลุ่มของเมดิเตอร์เรเนียน อาจจะมีการเพิ่มชีสค่ะ เป็นชีสเบาๆนะคะ โรยอยู่ข้างบน ลักษณะนี้เป็นต้น แล้วก็มีไวน์ดื่มด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งมีข้อมูลค่ะว่าสามารถช่วยลดเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือด ช่วยลดเรื่องของเบาหวาน แล้วก็ช่วยเรื่องของการลดน้ำหนักตัวในระยะยาวได้ค่ะ ในส่วนของการกิน Mediterranean Diet นะคะ หรือว่าอาหารกลุ่ม Mediterranean ถ้าเราอยากจะรับประทานเนี่ยถามว่าได้ไหม ก็ต้องตอบว่าได้เนาะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เวลาปรับเนี่ย ถ้าสมมุติบอกว่าน้ำมันมะกอกมันแพงมาก แล้วปรับในรูปแบบบ้านเราอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อาจจะเป็นเลือกน้ำมันตัวอื่นที่มันมีกรดไขมันที่เหมือนกับในน้ำมันมะกอก ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวแทนนะคะ ลักษณะอย่างนี้ อันที่สองก็คือว่าสมมุติว่าถ้าจะใช้เป็น Mediterranean แล้วต้องมีไวน์อย่างเงี้ย คำถามคือโอ้โหบ้านเรากินกันเยอะเลย เดี๋ยวบอกไม่ยั้ง จริงๆเนี่ยถ้าสมมุติใครไม่กิน เราก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องไปเริ่มกิน แต่ถ้าใครที่กินอยู่แล้ว เราแนะนำว่าให้กินในปริมาณที่พอเหมาะ ซึ่งใน เมดิเตอร์เรเนียนเองเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงแอลกอฮอล์ทุกชนิด แต่เขาจะเน้นที่ไวน์ เหตุผลที่เน้นไวน์ เพราะว่าในไวน์เนี่ยมันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มาจากผิวขององุ่นแดงที่ใช้ร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติบอกว่าจะกินเมดิเตอร์เรเนียนแล้วจะไม่ดื่มไวน์ก็ไม่ได้ผิด ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของโรคตับอยู่แล้วก็ไม่แนะนำที่จะให้ไปดื่มแอลกอฮอล์นะคะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ จริงๆมันมีมากกว่านี้เนาะ แต่ว่าที่เราพูดกันมาใน ห้า อันเนี้ย จริงๆมันก็จะเป็นเทรนด์ ซึ่งเดี๋ยวเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็ออกไปอยู่เรื่อยๆนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแต่ละอย่างก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่พูดไปแล้ว ซึ่งมันก็คงจะพูดได้แค่คร่าวๆเนาะ ในรายละเอียดถ้าสมมุติว่าเราอยากจะลดน้ำหนักนะคะ ถ้าสมมุติเราสามารถที่จะลดแคลอรี่ลงไปได้ กินให้น้อยลง ยังไงน้ำหนักมันก็ลดลง หลังการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจะเป็นสิ่งที่จะทำให้การคุมน้ำหนักอันเนี้ยทำได้อย่างยั่งยืน ถ้าสมมุติว่าเราลดน้ำหนักช่วงสั้นๆ เดี๋ยวพอเราเปลี่ยนพฤติกรรมเราไม่ทำเหมือนเดิมมันก็อ้วนอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วแต่ละรายเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของโรคประจำตัว หรือว่านิสัยการกินนะคะ แนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอหรือว่านักกำหนดอาหารนะคะ เพื่อจะดูว่าวิธีไหนที่เหมาะกับท่านนะคะ อันนี้ก็น่าจะดีที่สุด การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมควรจะทำไปตลอดชีวิต แล้วไม่ใช่ควบคุมแค่เรื่องของอาหาร แต่ควรจะมีการออกกำลังกายร่วมด้วยค่ะ สำหรับเทรนด์ของรูปแบบอาหารลดน้ำหนักนะคะ ก็จะมีมากมาย เดี๋ยวผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้หลายปีเนี่ยก็จะเห็นมาหลายรูปแบบมากเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่เสมอก็คือ การลดน้ำหนักเนี่ยจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราคุมอาหารได้ แล้วเราก็ต้องเพิ่มการออกกำลังกายด้วยนะคะ อันเนี้ยถ้าทำได้เนี่ยยังไงก็ผอมแน่นอนนะคะ ถ้าสงสัยหรือมีข้อข้องใจเกี่ยวเรื่องของอาหารนะคะ ก็แนะนำให้เดินเข้ามาคุยกับคุณหมอหรือว่านักกำหนดอาหารนะคะ เขาจะได้แนะนำแนวทางที่เฉพาะสำหรับตัวคุณนะคะ ที่เหมาะกับตัวท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปแบบการกินหรือว่าโรคประจำตัว
พบกับรายการ Food Choice กินดี สุขภาพดี เลือกได้ ทุกวันจันทร์เวลา สิบแปดนาฬิกาที่ Mahidol Channel Podcast ผ่านช่องทาง Facebook Mahidol Channel YouTube Mahidol Channel Apple Podcast Spotify Anchor Blockdit ดำเนินรายการโดยหมอเอ๋ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงดรุณีวรรณ วโรดมวิจิตร